สาวหน้ากลม เลือกแว่นแบบไหนดี วันนี้ออยมีทริคดีๆมาฝากนะคะ กรอบแว่นที่เหมาะกับรูปหน้าทรงกลมมากที่สุด ก็คือทรงเหลี่ยมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าทรงเหลี่ยมใส่กับใบหน้ากลมแล้วเป็นยังไงบ้าง ไปชมกันค่ะ ใบหน้ารูปกลมนะคะ คนหน้ากลมก็จะเป็นคนที่มีแก้มเยอะ หน้าผากไม่ยาว มีมุมของกรามเล็กน้อย เหมาะกับการใส่แว่นที่กว้าง และเป็นทรงเหลี่ยมมากที่สุดค่ะ ควรหลีกเลี่ยงกรอบแว่นตาทรงกรอบเล็กๆ สั้นๆ หรือเป็นทรงกลม และพวกกรอบสีสันสดใสค่ะ เพราะจะยิ่งเน้นให้ดูหน้ากลมไปมากกว่าเดิม
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับทริคเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เรามั่นใจในการใส่แว่นมากขึ้น หากสนใจหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เชิญเลยค่ะ ที่ร้านแว่นตายูนิสาขามหาชัย ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ แล้วก็สาระดีๆ อีกมากมายนะคะ อย่าลืมกด Subscribe แว่นตายูนิไว้นะคะ และอย่าลืมกดไลค์เพจไว้ด้วยล่ะ